เช้าวันนี้เราจะทำ burger สไตล์แบบบ้านๆ burger กำลังสีสวยนะฮะเวลานี้
กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Travel with Arun และในวันนี้เราอยู่กันใน episode 2ของ Cooking with Arun ซึ่งเป็น EP พิเศษมาก คุณพ่อได้ take over แล้วครับผมและคุณพ่อเนี่ยจะมาให้ดูวิธีการทำ Chicken Burger with Bacon นะครับ หรือว่า burger ไก่กับเบคอน ไป enjoy กันเลยดีกว่าครับ Homemade Burger with คุณพ่อของผมครับ
สวัสดีครับ เช้าวันนี้เราจะทำ burger สไตล์แบบบ้านๆนะฮะ ที่เราใช้เนื้อนี่เป็นเนื้อไก่ซื้อสำเร็จรูปมาจากฟู้ดแลนด์ อย่างแรกเราเตรียม burger ทำร้อนนะฮะในกระทะใช้ น้ำมัน olive oil นิดนึง แล้วจะตบหน้าด้วย ใช้เบคอน เพื่อที่ว่าจะให้ burger เรา มีความกรอบ แล้วก็มีเป็นออกสไตล์ juicy หน่อยหนึ่งคือมีรสชาติเพิ่มขึ้น เราจะใส่เกลือนิดนึง เป็นเนื้อไก่นะฮะแล้วก็ใส่พริกไทย เป็นการเสริมรสชาติ เตรียมอีกกระทะหนึ่งเราเตรียมไว้ให้ร้อนแล้ว แล้วจะเพิ่มด้วยเบคอน เบคอนนี่เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะฮะเพราะว่ามันจะมีน้ำมันออกมาเองอยู่แล้ว burger กำลังสีสวยนะฮะเวลานี้ออกเป็น golden brown burger ตอนนี้กำลังพร้อมที่จะสุกเต็มร้อยในระหว่างใกล้ๆเนี่ยเราจะเสริมรสชาตินะฮะ นิดนึงโดยการใส่ บาร์บีคิวซอส เข้าไปนิดนึง เพื่อตัดหน้าให้มันได้ที่ เบคอนตอนนี้กำลังสุกดีแล้วนะฮะ ผึ่งเอาไว้ให้มันซับน้ำมัน ไฟอ่อน เพื่อที่ให้มันซึมรสชาติและความหอมของบาร์บีคิว เราจะย่าง ผักนิดหน่อยนะฮะ โดยใช้น้ำมันส่วนเหลือของเบคอนเนี่ยแหละเพื่อที่ว่ามันจะได้มีกลิ่นหอม และรสชาติ ตอนนี้เราจะ ปิ้งขนมปังไปด้วยเลยนะครับเตาเราเตรียมพร้อมไปแล้ว ขนมปังซื้อฟาร์มเฮาส์หาซื้อได้ตามฟู้ดแลนด์กับตามแมคโครนะฮะ ของฟาร์มเฮาส์มีงา burger เราเสร็จแล้วเราจะ ตบด้วย cheese เพื่อที่ให้มันละลายและให้ติดบน burger ไปในตัวเลยครับ นี่ผมใช้เป็น pepper cheese นะฮะคือมีพริกไทยในตัว ซึ่งจะเพิ่มรสชาติให้มัน กลมกล่อมมากขึ้น ขึ้นน้ำตาลให้มันกำลังดี กรอบนอกนุ่มใน นี้เพสโต้ทาพื้นฐานนิดนึง เพสโต้ที่เราทำเองจากที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะมี YouTube ให้ดูฮะวิธีการทำเพสโต้ เติมด้วยมายองเนสนิดนึง ฝาปิดนะฮะ ผักออร์แกนิกหาซื้อได้ตามฟู้ดแลนด์วิลล่า เราจะเสริมเบคอน เข้าไปอีกนิดนะฮะ ตอนนี้ burger เรานี่พร้อมใกล้ทานแล้วนะฮะเราจะใส่แตงกวาดองซึ่งเราทำเองที่บ้านนะฮะนี่เดี๋ยวจะมี YouTube แชร์ไปให้อีกทีหนึ่งนะฮะว่าเพื่อวิธีการทำตัวแตงกวานี้นะฮะไม่ใส่เยอะนะฮะใส่แค่ประมาณพอดีพอดี ท้ายครับเราจะ top มันด้วยมัสตาร์ด burger เราเวลานี้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมเสร็จแล้วนะครับเป็น burger ไก่ใส่กับ bacon cheese ลองทำดูเองนะครับไม่ยากเลย